มาลำดับต่อไปนะคะ พี่แอดใจทางธรรมค่ะ เชิญค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพยิ่งค่ะกราบครุทุกๆท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อธรรมกรพลสุวรรณอายุหกสิบสองปีเป็นนักศึกษาปริญญาปัญญาตรีชั้นปีที่หนึ่งนะคะแล้วก็อาศัยอยู่ที่นนทบุรีค่ะวันนี้ขอโอกาสส่งการบ้านนะคะเกี่ยวกับการแชร์สภาวธรรมนะคะค่ะเอ่อ เมื่อสักสองวันที่แล้วนะคะได้มีโอกาสเอ่อไปเอ่อไปทานงานเลี้ยงนะคะแล้วก็เป็นการทดสอบนะคะว่าหลังจากที่ตัวเองเนี่ยเอ่องดเนื้อสัตว์แล้วนะคะนะคะเมื่อไปเจอผัสสะเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะนะคะเอ่อที่ไปทานเนี่ยคือ เป็นอาหารทะเลทั้งสักส่วนใหญ่เลยค่ะนะคะเป็นของที่เราเคยชอบอะนะคะนะคะกุ้งเผานะคะแล้วกันเชียงปูนึ่งนะคะหอยเชลล์นะคะเออแล้วก็ เอ่อน้ำพริกปูไข่ นะคะชอบมากนะคะแล้วก็อีกหลายๆอย่างนะคะเขาจัดมาเต็มเลยค่ะนะคะทีนี้เราก็บอกเขาบอกว่า เนี่ยเราเราเราไม่ได้เออไม่ได้ไม่ไม่ไม่ทานเนื้อสัตว์แล้วเขาก็บอกว่าเอ๊ะพี่ก็ตอนก่อนหน้านี้คือเขาส่งรายการมาให้อะค่ะว่าใครจะทานอะไรนะคะให้เราคอมเมนต์ไปเลยเขาก็จะจัดตามที่ที่ที่เราต้องการ นะคะแต่แอดก็ไม่ไม่คอมเมนต์ไปนะคะอยากจะรู้นะอยากจะรู้ว่าตัวเองเนี่ยถ้าไปเจอสภาพอย่างนั้นน่ะเป็นยังไงบ้างนะคะพอตอนอาหารเข้ามาที่โต๊ะนะคะก็ได้แต่มองค่ะแต่มองแล้วก็ ใจเราอะค่ะ บอกกิเลสว่าเฮ้ยเนี่ยชีวิตล่ำให้นะคะชีวิตล่ำให้นึกถึงชีวิตล่ำให้เนี่ยว่าโอ้โหสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยมันเป็นยังไง เป็นยังไงบ้างเนี่ยนะคะนะคะมันทรมานกว่ามันจะตายแล้วก็กลายมาเป็นอาหารของเรานะคะนะคะแล้วถามกิเลสว่าเป็นไงล่ะแกดูแล้วแกอยากจะกินไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ที่แกเคยชอบเนี่ยนะคะมันก็บอกเฮ้ยไม่เอาอย่างเงี้ยแล้วก็บอกเออแล้วแกทานอะไรได้บ้างเนี่ยก็ถามกิเลสกิเลสมันก็บอกอ๋อก็มีนี่ไงผักผักผักลวกไงที่วางอยู่ในจานเอ่อ เอ่อน้ำพริกปูไข่ไง นะคะเราก็เลยทานข้าวกับน้ำพริกผักลวกนะคะ ไม่เอาไม่ไม่ใช่น้ำพริกนะ ทานข้าวกับผักลวกนะคะเพื่อนก็บอกโอ้ทานแค่นี้เหรอเสร็จแล้วก็แอดก็บอกนี่ไงแอดมีเตรียมมาอย่างนึงคือแอดเตรียมเตรียมเอ่ออาหารเป็นโปรตีนเกษตรไปหน่อยนึงนะคะนะคะแล้วก็เอาไปทานกับข้าวนะคะปรากฏว่าวันนั้นนะคะผ่านไปด้วยดีเลยเราไม่มีความอยากที่จะทานเนื้อสัตว์หรืออะไรเลยนะก็ชวนกิเลสคุยมันก็ไม่อยากไม่อะไรอย่างนี้นะคะนะคะก็ขอโอกาสแชร์สภาวธรรมแค่นี้ค่ะ <laughs> สาธุค่ะ
ค่ะ ยินดีกับ ไอ แอด ด้วยค่ะ ที่ได้ไปไปเผชิญกับสถานการณ์จริงนะคะ
เออ
ไปทดสอบนะ เหมือนเหมือนเหมือนเอาเอ่อไปหาโจทย์ แล้วก็ได้โจทย์มาทำการบ้านนะคะทำการบ้านแล้วก็เอาเรื่องราวมาส่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ ค่ะ เชิญพี่น้องเพิ่มเติมค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ อนุโมทนากับ อาร์ แอส นะคะ
สาธุค่ะ
การปฏิบัติต้องมีภาษายิงแบบนี้แหละค่ะ เราถึงจะรู้ว่าเราผ่านหรือไม่ผ่านนะ ออยก็นึกถึงตอนที่ออนเริ่มปฏิบัติใหม่ๆนะ ช่วงนั้นงานเลี้ยงเยอะมากเลย เหมือนกับจะทดสอบเรา คือตอนนั้นพ่อบ้านยังทำงานอยู่นะคะ ที่บริษัทเขาเขาก็จะมีงานเลี้ยง แล้วก็จะมีเพื่อนงานวันเกิดงานโน่นงานนี่นะ เออ แต่ออนก็ไปนะคะ ออนก็ไปเป็นบางงาน อ่า ไปแต่ออนก็ไม่ได้ทานอะไร ออนก็จะ ก็จะกินสลัด บางทีก็อาจจะสั่งสลัด หรือบางทีก็ไปนั่งเฉยๆค่ะ ไม่ได้ทานอะไร แต่ฝรั่งเนี่ยเขาก็ดีอย่างหนึ่งก็คือฝรั่งเนี่ยเขาก็จะสั่งเป็นของใครของมันอยู่แล้วใช่ไหมคะ เขาก็จะไม่ค่อยนี่หรอกถ้าเราไม่ทานนะคะ
ค่ะ
เขาก็ไม่ได้รู้สึกแปลกอะไรนะคะ เออ ออนก็บอกว่า เออ แต่ก็ออนก็ไปนั่งอ่านใจตัวเองนั่นแหละที่ไป ก็ไม่ได้ไปอะไรหรอก <laughs> ตอนหลังๆมาเขาก็ไม่ เขาก็ไม่ได้ เอ่อ มาชวนแล้วล่ะว่าจะต้องไปหรือไม่ไปนะคะ เราจะไปหรือไม่ไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ไอแอดก็ผ่านในช่วงนี้ได้นะคะ โอ้ อนุโมทนาด้วยค่ะ
ค่ะ
สาธุค่ะ
สาธุค่ะ
ค่ะขอโอกาสค่ะก็ก็ขอแสดงความยินดีกับเอสนะคะที่ชนะ ชนะกิเลสแต่แต่พี่ก็อยากจะแฉกิเลสตัวเองเหมือนกันค่ะว่าแพ้มาค่ะคือคือก็อยากจะเล่าค่ะวันอาทิตย์ที่ที่ได้ลาครึ่งวันนะคะเพราะว่า
ค่ะ
มันมีเหตุว่าเอ่อโทรศัพท์อยู่ๆแล้วมัน มันมันเหมือนจะแยกออกมาเป็นสองซีกอะค่ะแล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะมันโทรศัพท์มันเป็นอะไรมันมันยังใช้ได้อยู่จอมันยังดีอยู่อะไรยังดีแต่ทำไมโทรศัพท์มันมันเหมือนจะแตกออกจากกันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
ใช่
ได้ให้ลูกดูลูกบอกว่าแม่รีบปิดโทรศัพท์เดี๋ยวนี้เลยแล้วก็ไปเปลี่ยนแบตเตอรี่อันนั้นนะคือแบตเตอรี่บวมมากแล้วก็เลยว่าอ้าวแล้ววันอาทิตย์เอาไงดีเอาตอนนั้นคืนเป็นคืนวันเสาร์ แล้วก็บอกเอ๊ะวันอาทิตย์เขาปิดลูกก็บอกว่าแม่ต้องไปที่ห้างเลยเพราะว่าวันอาทิตย์อะที่ห้างเขาไม่ปิด ก็เลยก็เลยวันนั้นที่ได้ลาไปอะก็ไป พอไปให้ที่ที่ห้างเขาดูอะนะคะ เออ <chuckles> ที่ร้านนะก็บอกเขาแทบจะไม่กล้าเอามือมารับเลยก็บอกอุ้ย <chuckles> มันจะระเบิดแล้วนะเนี่ย <chuckles> ทำไมอยู่ ทำไมอยู่แบบนี้ ก็บอกว่า เออ ไม่รู้เหมือนกัน อยู่ ๆ มันก็จะแยกออกมาแบบนี้เลย ก็บอกแบตเตอรี่บวมมากเลยนะเนี่ย แล้วก็ตกลงราคาอะไรกันเสร็จ เขาก็บอกว่าต้องรอนะ ต้องรอชั่วโมงหนึ่ง ให้ไปเดินดูอะไรก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมารับโทรศัพท์ โอ้โฮ ทีนี้เลย <chuckles> ก็ไม่รู้จะไปไหน ที่นั่งตรงนั้นก็ไม่มี อะ ก็เดิน พอเดินไปนี่มันเหมือน โอ้โฮ โลกเก่ามัน มันกลับมาเลยนะ มันมีแต่กลิ่นกาแฟ กลิ่น เอ่อ ขนมเค้ก กลิ่นอะไรต่อมิอะไรเยอะแยะไปหมด ก็เลิน เดินดู ดู เดินไปเรื่อย ๆ ก็ ก็พยายามดูว่า เออ ตัวเองยังมีไหมตรงจุดนี้ อะไรอย่างเงี้ย ก็คือตรงจุดนั้นผ่านหมดเลยค่ะ ผ่านไป สอง รอบ สาม รอบ ก็ ก็ดูเหมือนมัน เหมือนจะ จะชนะ ไม่ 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 ไม่ไปอ่อนแรงกับเขา แต่พอไปถึงจุดหนึ่ง อุ๊ย ทำไมคนเยอะจังเลยตรงนั้น มันเอาไม่ทันเลยค่ะกิเลส พอเห็นคนเยอะนี่ เอ๊ะ เข้าไปดูซิมัน เขาทำอะไรกัน <chuckles> ก็เลยไปดู อ้าว มันมี มันมีเสื้อผ้า เอ่อ เขาเอาเป็นเสื้อผ้าใหม่ แต่เขาเอามา มือสอง เป็น เป็น เป็นเสื้อผ้ามือสอง แล้วมันเป็นเสื้อผ้าสีขาว ซึ่งมัน มันมีแว็บขึ้นมาเลยว่า เสื้อค่า เสื้อผ้าสีขาวแบบเนี้ยที่เคยอยากได้ ไม่เคยได้ซื้อเลย เพราะว่ามันแพงมาก มัน มันเป็นแบรนด์ แบรนด์ดัง ซึ่งเราเคยอยากได้ แล้วมันแพงมาก เอ๊ะ แต่ทำไมเขาเอามาขาย ร้อย เดียว กิเลสมันบอกว่าต้องดูต้องพิสูจน์ ก็เลย จมปลักอยู่ในนั้นเลยค่ะ เข้าไป เวียน เวียน เวียนอยู่ ไม่มีโอกาสได้ต่อสู้กิเลสเลย เวียนไปเวียนมา เจอเข้าตัวหนึ่ง อุ๊ย มันถูกใจมากเลย แล้วเป็น เป็นแบรนด์ที่เคยอยากได้ แล้วมัน ความใหม่อะ ตรามันยังอยู่อะ แล้วราคามัน เอ๊ะ มันจะจริงหรือเปล่านะ ที่เขาบอกว่า ร้อย เดียวอะ มันไม่ใช่ มันน่าจะไม่ใช่ เพราะว่าปกติราคามันต้อง โอ้โฮ มัน พันอัปขึ้นน่ะ แล้วทำไมมา ร้อย เดียว อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็หยิบเลยค่ะ ไม่ได้คิดอะไรมากเลย หยิบเลย แล้วเอาไปถามคนขายว่า "มัน ร้อย เดียวจริงไหม?" เขาบอกว่า ร้อย เดียวจริง รีบควักสตังค์จ่ายแล้วก็ออกมาเลย ค่ะ <chuckles> พอมารู้ตัวอีกที อ้าว <chuckles> แพ้ราบคาบเลยค่ะ <chuckles> <chuckles> คือมันมีความรู้สึกว่า อ้าว มันเหมือนมัน เออ ของเก่ามันยังมี แล้วมันยังไม่ได้ล้างอะ มันยัง ยังไม่ได้ล้าง ณ ตอน ตอนนั้นเนี่ย มัน อุ๊ย มัน มัน อันเนี้ยค่ะที่ ที่เหมือนที่อาจารย์บรรยายบอกว่า มันต้องล้างเลย ณ ตอนนั้น แล้วมันถึงจะหมดเกลี้ยง คือ คือที่น่าจะกดข่มไว้อะ ตอนนั้นที่กดข่มตรงที่ว่าราคามันแพงแล้วไม่เอาอะ แต่พอมาเจอเหตุและปัจจัยแบบนี้นี่ <chuckles> ไม่มีโอกาสได้ต่อสู้เลยค่ะ <chuckles> ประมาณนี้ค่ะ
แล้วพี่โสภาจะต้องได้ใช้ไหมล่ะคะ จะต้องได้ใช้เสื้อนั้นไหม
ไม่น่าจะนะคะ
ค่ะ
เพราะว่ามันดูเห็นแล้วมันเหมือน คือมันเป็นเสื้อเชิ้ตอะค่ะ แล้วถ้า ถ้าถามว่าเสื้อเชิ้ตใส่ไปวัดเหรอ มันก็ไม่ใช่อ่ะ แล้ว
<chuckles>
แล้ว <chuckles> แล้วจะไปกับเพื่อนฝูงเหรอ ก็ไม่ไปแล้วอ่ะ ก็มีความรู้สึกพอมาถึงบ้าน โถ่เอ้ย <chuckles> แบบแพ้แบบไม่มีทางสู้เลย
<chuckles> อุตส่าห์จะหาหาคำอธิบายว่าบางทีเราก็ได้เออมันมีประโยชน์แล้วเราได้ใช้ประโยชน์นะคะ อ่าแต่พี่โสภาบอกว่ามันไม่ได้จะมีประโยชน์ รู้ว่ามันจะไม่ได้มีประโยชน์ อ่าตัวนี้ก็ยกให้แพ้เต็มๆค่ะ <chuckles>
<chuckles> เต็มค่ะ
เพราะว่าบางครั้งเรื่องของการซื้อซื้ออ่าข้าวของที่มันเป็นปัจจัยสี่เนี่ย บางทีมันก็ถ้าเราจะจะซื้อบ้างมันก็ไม่ไม่เป็นไรนะคะ มันก็เป็นการพิจารณาของเราบางทีการประมาณ อย่างแม้แต่เสื้อผ้าบางทีจะต้องไปอยู่ในกับทางโลกของเราอยู่ใช่ไหมคะ บางครั้งน่ะเราก็มีการละเทศแบบหมายถึงเราประมาณอ่ะประมาณการแต่งตัวของเราให้พอเหมาะกับกับการกับสถานการณ์นั้นๆ มันก็อาจจะมีเสื้อผ้าบางแบบก็ได้ที่พี่น้องเราอยู่อยู่กับโลกอยู่แล้วอ่ะอยู่กับโลกภายนอกอยู่แล้วเนี่ยนะคะ แต่ว่ากรณีนี้พี่โสภาบอกว่าพี่โสภาคงไม่มีโอกาสได้ใช้ ดังนั้นมันก็ไม่ใช่สิ่งที่เป็นประโยชน์
แต่
แต่ว่าถ้าพี่โสภาจะได้ใช้มันก็เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับพี่โสภาอยู่นะคะ
ก็
ค่ะ
อาจจะได้ใช้บ้าง ถ้าเกิดว่าต้องไปในสถานที่ ที่ราชการหรืออะไรประมาณนี้ที่ต้องเรียบร้อยสุภาพอะไรประมาณนั้นเนี่ย แต่ แต่ก็ยังนึกไม่ออก <chuckles>
อืมค่ะ
เอามาเก็บไว้ก่อนประมาณนั้นเนี่ยค่ะ
<chuckles>
สะสม ตัวสะสม
อ่ะตกลง
ไม่หมด
ตกลงมีกิเลสนะคะมีกิเลส
มันไม่หมดตัวสะสม
<chuckles>
งั้นก็ต้องล้างตัวสะสมนี้ค่ะ <chuckles>
ค่ะ
เออค่ะออนขอโอกาส
อาเจนออนค่ะ
ออนขอโอกาสเออแม่โสนะคะ คือออนก็นึกถึงที่ คือของออนนี่ก็คือการปฏิบัติธรรมอยู่กับเรื่องกินเนี่ยเนาะเรื่องกินที่ว่าเราเสียดายเนี่ย ความเสียดายเนี่ยมันเป็นกิเลสนะคะมันเป็นกิเลส คือคือใจเราคิดว่าเราเราใช้ประโยชน์ให้เกิดให้เกิดประโยชน์สูงสุดในความคิดของเรา เราคิดว่าจะเป็นประโยชน์ใช่ไหมคะเออเราไม่กินทิ้งกินขว้างเออเรา แต่จริงๆแล้วมันเป็นโทษนะมันเป็นโทษคือหนึ่งละร่างกายเราก็ไม่ไม่รับแล้วจริงๆอ่ะถ้าเราฝืนกินเข้าไปคือจริงๆแล้วเราเบียดเบียนตนเองเนี่ยเนี่ยตรงนี้แหละค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งร่างกายเขาก็ต้องเสียพลังงานในการที่จะขับตรงนี้ออกที่มันเป็นส่วนเกินแทนที่เราจะเสียพลังงานครั้งเดียวก็คือเททิ้งใช่ไหมคะแต่ไอ้ความเสียดายของเราเนี่ยเนี่ยนี่อันนี้มันมันสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะว่า เราคิดว่าเราประหยัด เราประหยัดเราจะใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่าแต่จริงๆแล้วมันเป็นมันเป็นการใช้พลังงานที่สิ้นเปลืองมันสิ้นเปลืองไปอีกสิ้นเปลืองกว่าเราทิ้งเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะออนก็เลยนึกถึงตรงนี้แหละออนว่าโอ้เนาะ มัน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 เนียนนะกิเลสเนี่ย เออมันคิดให้เหมือนกับดูดีนะว่าเราเป็นคนประหยัดเรียบง่ายนะเออไม่ใช้ฟุ่มเฟือยแต่จริงๆแล้วมันฟุ่มเฟือยไปแล้วอะค่ะตอนที่เรากินเกินสิ่งที่ร่างกายเราต้องการนะเออออนก็เลยมานึกถึงตรงนี้ว่าโอ้เนาะ เหมือนกับพี่พี่เสือนะ <laughs> ไม่ได้พิจารณาเลยใช่ไหมคะมันก็เห็นเนาะแรงเหนี่ยวนำนี่มันมีจริงนะคะถ้าเราไม่ได้ล้างจริงๆนะ ที่อาจารย์บอกว่าบางคนก็มีมีพละเก่งอ่ะ คือกดกดข่มได้นานนะคะแต่ไม่ได้ล้างนี่มันก็มีโอกาสที่จะจะฟื้นขึ้นมาได้เนาะค่ะก็เป็นบทเรียนที่ดีค่ะ ค่ะสาธุค่ะ
ตกลงการบ้านของพี่แอดใจทางธรรมก็เลยมีการบ้านของพี่ผ่องทางธรรมด้วยนะคะ ค่ะ สงสัยไปเหนี่ยวนำกันด้วยมั้งคะเนี่ย ค่ะ ก็อนุโมทนาค่ะพี่แอด ค่ะมาที่อาบุญนาค่ะ